สวัสดีค่ะนกแก้วชาแนลนะคะ วันนี้นกแก้วจะพามานมัสการพระธาตุหินแขวนนะคะ อยู่บนยอดเขา อยู่บนเขานะคะ สูงจากพื้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ความสูงนี่เลยค่ะ
โน่นต้องพาไปดูตัวโบสถ์
นี่ค่ะ ความสวยสวยงามมากเลยค่ะ นี่
พระธาตุหินแขวนนะครับ
พระธาตุ
อยู่วัดเทวรูปทรงธรรมนะครับ โคราชนะครับมาเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งครับเนี่ย สวยงามครับ
อยู่ในประเทศไทยเรานี่เองค่ะโคราช
โคราชบ้านเราดูบรรยากาศซูมบรรยากาศด้านหลังเลย
นี่ค่ะ นู่นค่ะคือตัวโบสถ์นะคะ ตัวโบสถ์นะคะ ตัวโบสถ์ของข้างล่าง อันนี้คือพระธาตุนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ วันนี้บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ในเขานะคะ นี่ บรรยากาศสวยค่ะ นี่ค่ะ มองลงไปข้างล่างนู่นค่ะ สวยมาก เห็นไหมคะทุกคน นี่บรรยากาศข้างล่างนะคะ
ก็ไม่สูงอย่างที่คิดครับ ก็กำลังดีนะครับ ใครขึ้นมาเที่ยวได้นะครับ เพราะว่า ทางขึ้นมาเนี่ยร่มรื่นมากครับ ก็มีที่พักให้ด้วยไม่กี่ขั้นครับ ขึ้นมาได้พักไปแล้วก็ ชมวิวไปครับหายเหนื่อยครับ แล้วยิ่งมาถึงข้างบนแล้วมาเจอพระธาตุหินแขวนแล้วก็ทุกคนก็จะหายเหนื่อยเลยครับ เพราะว่าธรรมชาติสวยงามครับ
เป็น หินแขวนที่แขวนอยู่หน้าผานะคะ ทุกคนมองขึ้นมานี่ก็จะเห็นมองจากข้างล่างขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นค่ะ แล้วก็ขึ้นมานมัสการได้นะคะ ทุกคนความสวยความงามอยู่ที่ไทยเราก็มีนะคะ นี่แหละ นี่เขาเรียกว่าพระธาตุหินแขวนนะจ๊ะเพื่อนๆสวยไหมคะ
เห็นบรรยากาศแล้วอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ มาถึงที่แล้วก็จะมีแรงจูงใจในการขึ้นมา
นมัสการ
นมัสการนะครับ ว่าขึ้นมาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมากครับ ดูแล้วสดชื่นสบายตาแล้วก็ได้อิ่มบุญด้วยนะครับ ไม่เหนื่อยอย่างที่คิดนะครับ
ทางขึ้นมาก็จะมีระฆังนะคะระฆังแขวนมาตลอดเลยนะคะ ให้เรานำเหรียญ10หรือเหรียญ5หรือเหรียญบาทก็ได้ค่ะ เคาะขึ้นมาตลอดทางนะคะ เพราะว่าที่นี่ ไม้เคาะระฆังจะไม่มีทุกอันนะคะ เราต้องใช้เหรียญเคาะขึ้นมานะคะ พอขึ้นมาถึง เราก็นำเหรียญนั้นบริจาคไปเลยนะคะ เราจะมีตู้รับบริจาคอยู่ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่นกแก้วชาแนลพามาชมนะคะ ก็คือตัวพระธาตุหินแขวนค่ะ
สวยงามไหมครับเพื่อนๆมาอย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะครับ บรรยากาศธรรมชาติสวยสดงดงามครับช่วงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ เห็นไหมครับ ดูธงสะบัดไหวๆเลยครับโอ้ยภาษาอะไรไหวๆ
สวยงามค่ะ งานนี้ คุณสามีนะคะ เป็นคนพากนะคะ งานนี้ช่วยพากนะคะ เป็นคนช่วยพูดนะคะ เพราะว่านกแก้วเป็นคนที่พูดไม่เก่งจ้า คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าติดตามกันค่ะว่านกแก้วจะพาไปไหนนะคะ หรือว่าจะพาไปดูอะไรนะคะโปรดติดตามค่ะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ